ผงผงโกโก้มีก้อนด้วย
พอแล้วลูกพอแล้ว อ่ะ
เย้ผงโกโก้มีก้อนด้วย
อืมอ่ะแบ่งมาก้อนหนึ่ง
ผงโกโก้หอมหอม
แบ่งมาก้อนหนึ่งลูก
เพื่อนชอบโอวัลตินที่สุด น้ำตาลมันจะ
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่ะจัดการต่อเลยค่ะทำยังไงบอกเพื่อนเลย
ผู้ขาเอาอันนี้
วางเลยเลยวางเฉยๆไว้
เอาวันนั้นเลยเหรอ
อ่าอ่า
อุ้ยผงโกโก้ยังไม่น่าเลยค่ะ
อ่า อืมไม่เป็นไร
โอ้โห ผงโกโก้ แข็งอะ
แข็งยัง
แข็งเหรอ
อ่า
ตรงนี้เหมือนขี้หมามากกว่า
ดึงเลยก็ได้
เหมือนขี้หมามากกว่า
แบ่ง
มีพี่แอบมาดูด้วย มีพี่เขาแอบมาดูด้วยอ่ะข้างล่างมันยังไม่
ไม่เป็นไรลูกได้หมดเลย อ่าเอาไปแบ่งเซตไหน
เริ่มหมดแล้วอีกอันนึงยังไม่แข็งดีเพราะว่าเราทำ
อืม
ทีหลัง
อืม
โอ้ย เลอะหมดแล้ว